ไม่มีใครพูดถึงปีที่ได้ 0%หรอก เวลาคนเขาพูดถึง IUL ส่วนใหญ่นะ จะโชว์แค่ปีที่โต 7% 10% แต่ไม่มีใครหรอกเล่าว่าบางปีได้แค่ 0%ใช่ค่ะ บางทีตอนที่ตลาดไม่ดี ดัชนีไม่ขึ้น IUL ก็ไม่ได้กำไรเลย ก็ได้แค่ 0%แต่ขอลองให้ฟังอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าคุณซื้อหุ้นหรือกองทุนรวม แล้วปีนั้นเกิดตลาดติดลบ 18% เงินคุณหายวับไปเลยนะ 18% จริงไหม แต่ถ้าคุณใช้ IUL เนี่ย คุณจะขาดทุนอยู่ที่ 0% เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า floor หรือพื้นกันชนกันกระแทก หมายความว่าในปีที่ตลาดขึ้นน่ะ คุณก็ได้มากขึ้น หรือถ้าเขามีแคปอย่างเช่น 10% คุณก็ได้ 10% แต่แย่สุดๆนะ 0% แต่ไม่มีวันติดลบ IUL ไม่ใช่แผนที่จะรวยเร็ว แต่มันเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะเก็บเงินปลอดภัยในระยะยาว และไม่อยากให้เงินที่หามาทั้งชีวิตหายวับไปเพราะตลาดลงเพียงแค่ปีเดียว ถ้าอยากให้พี่ป้อมช่วยวางแผนให้ทักมาได้นะคะ เพราะบางครั้งการไม่ขาดทุนก็ถือว่าได้กำไรแล้วเหมือนกันนะ